นั่นแหละ กาพลู
เขาหลงทางไง
กาพลูแปลว่าหลงทางเลยพี่
ทุกคนเขาว่าเขาหลงทางมาไหมพี่
เดี๋ยวแกคุยอะไรคุยอะไร เดี๋ยวแกคุยอะแป๊บเอาไฟมานี่
จะถามว่ากลัวไฟไหม
ฟังวันไหน เดี๋ยวฟังพระทำไมอะ เดี๋ยวนะที่จะทำไมอยู่นะเดี๋ยวนะไม่รอดหรอกทุกคน ไม่รอไม่รอ
ไม่หรอทุกคนเขาบอกมีผีวิญญาณเยอะมากที่นี่
แต่ว่าเป็นป่าที่เขา
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
สวัสดีพี่พี่ FC ลุงป้านาอาทุกท่านนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพี่แฝดพาไปเรื่อย
พี่แฝดพาไปเรื่อยครับผม
ทุกคนครับวันนี้ผมสองคนเดินทางมาในป่าลึก แล้วก็มาเจอที่พักซึ่งผมคิดว่าผมกับยายเนี่ยจะขอพักตรงนี้แหละเราเดินทางมาตั้งแต่เช้าตอนนี้ก็9 โมงกว่าทุกคนนะเรายังไม่ได้พักเลย เดี๋ยวผมกับยายจะพัก จุดนี้ทุกคนนะจุดที่ มีที่พักเก่าของพวกนายพรานหรือคนเดินป่าหรือเปล่าพี่นะ
กองไฟใช่ปะ แต่ว่าทุกคนสังเกตดีมันเหมือนจะนานมากนะเพราะว่าร่องรอยการก่อไฟก็เหมือนจะโดนพวกฝนเลยมันทบช้ำอะไรวะครับ
ใช่
โดนน้ำเลยฝนนะมันดูเก่าหมดแล้วทุกคนไม่ใช่ปัจจุบันตอนนี้นะ
เดี๋ยว ผมกับยายจะขึงไฟชีตผูกเปตรงนี้กันแล้วก็จะจุดไฟนั่งพักผ่อนตรงนี้พี่นะเพราะว่ามันติดน้ำคนนะ บรรยากาศดีมากน้ำแบบ
ก็
ติดลำธารน้ำเงี้ยมันทำให้รู้สึกว่าสะดวกสบายในการพักผ่อน
นี่เดี๋ยวให้ดูของดี เพิ่งจะได้มาวันนี้คนสั่งมาแล้วต้องสั่งไม่สั่งคือไม่ได้ทุกคน
ใช่ เอาไว้ป้องกันตัวเองทุกคนนะโอเคพี่เดี๋ยวผมกับใหญ่จะทำการ ผูกเปขึงไฟชีตก่อนแล้วก็จะนั่งพักนั่งคุยกับพี่ๆไปด้วยทุกคนนะมา เริ่มเลย
เดี๋ยวเราจะทำการ ก่อไฟก่อนทุกคนอันดับแรกแล้วค่อยเริ่มทำอย่างอื่นต่อเพราะว่าเรื่องไฟก็สำคัญเราก่อไฟเพื่อสร้างความอุ่นโดยเฉพาะนี่ในป่านี้อากาศเย็นนะแล้วก็ป้องกันพวกแมลงสัตว์ร้ายต่างๆมาเอาย้ำนั้นมาหน่อย ก็ยังเห็นร่องรอยของพวกถุงเศษอาหารที่ก็ขี้พวกนายพรานเอ้ยโย พวกนายพราน ที่เคยมานอนแล้วก็ทิ้งกันไว้ทุกคนนะ ก็จะเก็บไปเผาเลยทุกคนเพื่อไม่ให้มันรกต่อป่าสิ่งแวดล้อมนะทุกคนนะ
เผาให้หมดเลยอะไรที่เป็นขยะ
อากาศดีมากเลยพี่บอกเลยได้ยินเสียงน้ำไหลจะชื่นใจมากเลย บอกโต ยังดูก่อนว่าเราจะขึ้นไฟชิ้นมุมไหนเพราะว่าต้นไม้มันค่อนข้างจะ ไม่ค่อยมีเป็นเหลี่ยมให้เราผูกไฟชิ้นนะแต่ต้องขึงเชือกยาวๆไปลากกับอย่างอื่นเอา อาจจะผูกเปแล้วก็ไม่เอาไฟชิดก็ได้เพราะฝนไม่ตกแดดไม่ค่อยแรงเท่าไหร่ ไม่เสียงฮอเลย อากาศดีทุกคนยอมรับเลยที่อากาศดีบริสุทธิ์มาก อากาศมันแบบโล่งโปร่งหายใจได้เต็ม 100% ที่ไม่ต้องกลัวพวกเศษฝุ่นอะไรเลยนะ สบายมาก ไม่เหมือนกัน พูดตรง เป็นยังไง นะ เยอะ
ตอนนี้
เยอะ ไม่ตกพื้นแล้ว ไม่เหรอไม่ปลูกเลย เนี่ยหนูบอก ไม่รู้กัน ใกล้เลยเรารู้แล้ว แต่ว่าต้องกำมือ โอ้ อุ้ยที่นอนกลางน้ำจริงนะ เฮ้ยฟิวอะที่นอนถึงน้ำด้วยทุกคน สบายเลย ที่พาดขาเนี่ย ก็จะประมาณนี้ทุกคนนะที่เราจะ นอน จริงๆอ่ะถึงไฟชีตรงนี้ได้นะ แต่ไม่เคยถึงหัวเราไม่มัน แบบถ้าไม่มีอะไรฝนไม่ตกหรือว่าแดดไม่แรงเกินเราก็ไม่ขึงพี่ เราเปิดรับธรรมชาติมากกว่านะรับบรรยากาศเห็นมุมต่างๆมากกว่า ถ้าเราขึงไฟชีไปอาจจะทำให้ทึบมืดกว่าเดิมอาจจะทำให้ภาพออกมาสวยไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ถ้าสายตาเราแล้วทุกคนนะ ที่เราตั้งที่เราไม่รู้ว่าที่นี่ใคร เคยมานอนที่นี่บ้างหรือว่ามีใครเคยมาตั้งแคมป์ที่นี่บ้างเราไม่รู้หรอกเราแค่เจอว่าบรรยากาศมันดีวิวมันได้แล้วก็เรื่องของอะไร ที่มันอยู่กับติดน้ำเงี้ยเราชอบไงมันปลอดภัยดีนะทุกคนนะเราสามารถใช้น้ำในการทำ พวกยังไงอาหารล้างเนื้อล้างตัวได้สบายนะทุกคนนะนี่คือข้อดีของการพักติดน้ำทุกคน น้ำมันกองใหญ่เกิน
ก็ต้องบอกว่า feel ได้แบบดีมากๆเลยตอนนี้คือ
รวมๆคือโอเคเลยนะ
ติดน้ำด้วยแล้วก็ ที่มันอำนวยมากๆเลยแต่ไม่รู้ว่าเจ้าของที่เนี่ยคือใครนะมาทำไว้ ก็คงจะไม่มีเจ้าของหรอกแค่มาพักอาศัยในป่ากันทุกคนมันไม่มีความเป็นเจ้าของอยู่แล้ว
คือในป่ามันไม่สามารถจับเป็นเจ้าของของอะไรได้ไม่ใช่เป็นที่มันไม่ใช่เป็นที่ส่วนบุคคลเท่าไหร่
ใช่ ใช่
เป็นของธรรมชาติ เนี่ยผมได้เปย์แบบที่ดีมากคนดูติดนะแต่ผมนอนที่ FC ดูโคตรดีเลยพี่บอกเลยนอนสบายมาก นี่อยู่ที่ของผม ว้าว นี่ถ้าผมถอดรองเท้าออกอ่ะผม นั่งแช่ขาน้ำสบายนอนแช่ขาสบายนะแต่ผมยังไม่อยากตอนนี้เพราะว่าอากาศเย็นอยู่
โอ้สบายจริง เดินเข้าป่ามาเรื่อยพอเจอที่พักแล้วก็อาศัยพักผ่อนเอา
เราไม่อยากไปทำที่ให้มันวุ่นวายคือบางที่มันรกเกินแล้วก็ไม่อยากจะทานจะฟันที่มันดู
โอ้
เหนื่อยดูวุ่นวายดูเสียเวลา เราเลยเลือกที่จะหาที่พักที่มันมีคนเคยพัก แต่เรื่องของความอะไรนะเรื่องของประวัติต่างๆไม่รู้ว่าเคยเกิดอะไรไหมหรือว่าเคยมาทำไปที่แบบทำสิ่งไม่ดีเงี้ยเราไม่รู้นะ เราเจอว่ามันน่าพักแล้วก็พักแค่นั้นเองทุกคน เย็นดีอะอากาศดีอะ ชอบมากเลยได้นอนในป่าแล้วก็เจอบรรยากาศอย่างเงี้ยแล้วก็ได้ผูกเปนอนแบบชิวๆยุงไม่มีทุกคนนะยุงไม่มีแม้ตัวเดียวเพราะว่าเราจุดไฟมันก็ไล่ยุงไปแล้ว ต้นไม้มันแข็งแรงนะดูดิมันอยู่ตามพื้นอ๋อเป็นรากที่เถาวัลย์เลยนี่ว่า นี่นู่นเดี๋ยวไปต้นไม้นู่น
ยาวไปนู่นเลย
อันทุกคนต้นนี้มันเป็นเถาวัลย์นี่หว่าทุกคน
ยาวไปนู่นเลยเดี๋ยวหยิบกล้องให้พี่หน่อย
มันเป็นเหมือนแบบเป็นพืช <coughs> พืชที่มันเลื้อยตามพื้นพี่แล้วเลื้อยไปบนต้นไม้พี่
ยาวไปนู่นเลย
เพิ่งสังเกตผมเพิ่งสังเกตดิพี่
ยาวไปนู่นเลย หมดเลย
ดูดิ จากต้นนี้ใช่ไหม จากต้นเนี้ยมันหลักเลยที่เป็นรากมัน
ต้นตอมัน
เลื้อยเลื้อยทุกคนเขาเรียกว่าต้นอะไรผมไม่รู้นะมันเป็นแดนลิงแต่ไม่ใช่มันเป็นแบบเรียบ
ยาวไปนู่นเลย
ไม่มีขรุขระ นี่มันขึ้นระยงระยางไปข้างบนโน่นนี่พี่ โน่นนะบนยอดนู่นเลย โหถือว่ามันมีความสามารถมากนะต้นนี้ ถือว่าเก่งมากๆเลยในการใช้ชีวิตของพวกมันอะ นี่ที่ผมนอนนะชิวๆทุกคนตรงนี้ติดน้ำไป ว้าว โอ้อากาศดีมากเลย โอเคเดี๋ยวเรานั่งพักผ่อนกันต่อจะให้พี่ได้ดูบรรยากาศรอบๆแล้วนะเป็นไงบ้างผมพยายามจะถ่ายทุกมุมให้คนนะหน้าหลังซ้ายขวาถ่ายทุกมุมให้พี่เห็นบรรยากาศตอนเรานอนพักกัน ก็ถ้าทำให้พี่ทุกคน อยากจะมาหรือว่ามีความอยากจะนอนในป่าอย่างนี้บ้างก็ขออภัยทีนะบางคนอยากจะมาแต่ทำอะไรไม่ได้ก็มีทุกคนนะ อย่างเราคือดีอย่างที่เราบ้านเราไม่ไกลจากป่ามากเท่าไหร่นะเราสามารถ เดินเข้ามาในป่าเลยแล้วก็หาทำเลสวยแต่บางที่ถ้าจะเอาดีๆเลยถ้าแบบจะเอาแบบที่สวย perfect เนี่ยมันก็ไกลหน่อยนะมันก็ไกลหน่อยเพราะว่าธรรมชาติดีๆมันอยู่ป่าลึกใช่ป่ะ ไปใกล้คงจะเป็นแค่ป่าไผ่ทั่วไปหรือว่าป่าปกติ
ไปที่เราไปเจอ ตรงสองพี่น้องอะ ตอนนี้ไปอยู่มาแหลไปแล้วไม่รู้นะ
อืมใช่ทุกคนเดี๋ยวไม่แน่ต้องหาเวลาเข้าไปเยี่ยมบ้างแล้วก็อัปเดตให้พี่
หมอดูไปแล้ว ที่เหลือข่าวอ่ะ
FC รู้ ฮะ
ข่าวเลย
น้องขาวเหลือคนเดียวดู
พี่ชายดำพี่ชายตายไปแล้ว
ผู้ชายเสียไปแล้ว
พี่น้องข่าวนี้เป็น
น้องขาวน้องขาว
หมอดูในเมืองแหลใช่ไหม
กำลังฝึกฝนอยู่ ก็เราดูกันว่าเขาจะสำเร็จในการเรียนวิชานี้หรือเปล่า ก็เราดูว่าน้องมีความตั้งใจแค่ไหนแต่ว่าเท่าที่รู้ข่าวมาน้องมีความพยายามสูงมาก คือไม่ย่อท้อต่ออุปสรรคจะเจอวิชาไหนจะต้องทำสมาธิแค่ไหนน้องก็ตั้งใจมากๆเลย เพราะพวกนี้ต้องใช้สมาธินะแล้วความแม่นยำ ว้าวโอเคจะขอตั้งมุมด้านหลังให้พี่ดูนะครับผมไป
โอเคทุกคน ต้องบอกว่า <laughs> อากาศดีมากๆพี่ ดูดิ
โคตรชิลเลย
ดูผมนอนดิอยู่ติดริมน้ำแล้วก็กองไฟอุ่นๆที่แบบว่าสร้างความอบอุ่นให้ร่างกายที่ดีมากยุงไม่มีแม้แต่ตัวเดียว
เฮ้ยลึกลึกลึก เห็นกิ่งไม้หักตรงไหนวะ
ไม่รู้
มันคนเดินยับกิ่งไม้หักอะ เฮ้ย
เอ้า
เฮ้ยไปแอบต้นไม้แอบต้นไม้แอบต้นไม้แล้ว
พี่ มีคนกำลังยืนมองผมไปใหญ่อยู่พี่นะ
ใครวะใครวะ เอาไปแล้วเอาใครครับใคร ใครใครออกมาหน่อยอยากรู้เป็นใคร ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัว นักเก็ตไปเลย
เฮ้ยเขาพูดกันเรื่องเล็กเดี๋ยวผมเปิดกล้องหลังให้พี่อยู่นะพี่
นักเก็ตไปอะไร กาพลู
เขาลงทางไง
กาพลูแปลว่าหลงทางไงพี่
ทุกคนเขาว่าเขาลงทางมาไหมพี่
นักเก็ตคืออะไรคืออะไร นักเก็ตเพื่ออยากแป๊บเอาไฟมานี่แป๊บนึง เอาคนละเอาคนละเอาไฟมา ไม่ไว้ใจทุกคน ผมไม่รู้ว่าในป่ามันมีใครยังไงผมไม่กล้าที่จะให้เข้ามาสุ่มสี่สุ่มห้า นักเก็ตโอเคนักเก็ตแล้วก็แน่ โยนสามีมีจะยา อะไร
จะถามว่ากลัวไฟไหม
ฟังอะไร เดี๋ยวฟังพระสามีอะ 你不要呢，记得什么有呢？你要呢？哦，那给那个要过来。โอ้ย 那个
ผมเป็นชาวกะเหรี่ยงที่
มาแล้วเนี่ย那个不能过来，
เขาบอกว่าหลงทางมาแล้วก็มาถามหาอาหารว่ามีอาหารหรือเปล่าพี่
过来给我过来。那个不如了。แกลงทางเจอกระบอกดีใจมากที่เจอพวกเรากระบอกเนี้ย
ใช่เหรอ แล้วไกด์หนึ่งไกด์คนแรกบ้านอยู่ไหนบ้านช่องอยู่ไหน
โอ้ไกลไปย้อนก็ไปอีกไกลเลยอยู่คนละหมู่บ้านเรา
แล้วทำไมมาพูดอย่างนี้ไกลมากเลยนะ
อยู่คนละหมู่บ้านกับเราก็เป็นกะเหรี่ยงเมืองเราแล้วแหละ โอเคนะกินลองใครโย
เออเข้ามาเข้ามาเข้ามา
เยอะเยอะเยอะ เชิญแกโอ้ยเดี๋ยวพี่เนาะที่น้องเอาไปเขาที่ละ
เอาแล้วมีเบอร์แล้วหรือไม่อ่ะ
เดี๋ยวนะโอ้เธอยาโอ้เธอยา ให้กินน้ำเลย
อย่าเอาน้ำเอาน้ำให้เขาทุกคนเขาหิวน้ำอ่ะ
ขอตัว
เชื่อเลยอู้เชื่อเลยอู้กินน้ำอยู่
อย่าอังกฤษอยู่ในลองเหรอเพราะอย่างพี่ใหญ่เนี่ยโอ้เจอตีนาเลยนะ ไม่มีอะไรเลย ยังคือเชื่อมันเกิดแล้ว
อ๋ออะไรนะเนี่ยเขาบอกนะ
เขาแค่มาเดินป่าแล้วจะหาพวกผักอะไรไปกินเนี่ยเขาลงมานี่เขาว่าเดินไม่รู้หาทางเก่าไม่เจอ
อ๋อเหรอ
เจ้า
น้องก็ไปเจ๊ไว้รองเท้าก็ไม่มีพี่ อ๋อเนี่ยเท้าเนี่ยยาวอย่ามาทุกคนยาวมาข้ามมาเลยพี่
โดนน้ำเกี่ยวแน่เลย
ทุกคนข้ามแล้วนะย่ามมาอยู่ดิขาดเละแล้ว
เดี๋ยวแกเดี๋ยวผมแกจ้างเปลี่ยนมาเลยก่อนอ่ะมาทำเม 那看八点要看见的看大我不啥有那看从有改了。บอกว่าเดินตามทางกลับไปเนี่ยตรงนี้มีทางข้างหน้านู่นอาจจะมีทางอยู่เดินตามทางไปเลย
อืม
ไม่หลงกันแน่แล้วก็กลับถึงหมู่บ้านผมก่อนนะแบบแรกแต่ขอบเหนือเขาแล้วไม่ต้องสาย อ๋ออยู่ทางโน้นอีกหมู่บ้านหนึ่งแต่ก็เดินไปไกลๆแต่ว่าเขาว่าเดี๋ยวจะหาโบกคนที่อยู่ผ่านไปผ่านมาเอาถ้าเจอทางนะ
อืม
พอช่วยไม่ได้
แต่เราช่วยชี้แนะเขาเพราะเขาอาจจะลงมาจริงๆก็ได้
แล้วแม่อายุเนี่ยเดี๋ยวแกอยู่เนี่ยเดอเธอขี้จะอย่างเงี้ยนะ แล้วเอ๊ะถามว่าเจอพวกสมิงเจอเสืออะไรไหมเขาบอกไม่เจอ เอาก็ผมก็ถามแปลกๆนะถ้าเจอผมคงไม่รอดหรอกทุกคน ไม่หรอพี่เหรอ
ไม่หรอทุกคนเขาบอกว่ามีผีวิญญาณเยอะมากที่นี่
แต่ว่าเป็นป่าที่เขาไม่อยากจะมาจริงๆนะ
ใช่ เขาอาจจะโดนหลอกจนหลงมาก็ได้โดนผีหลอกจนหลงก็ได้
เดี๋ยวบอกก็จะมาเถอะเดี๋ยว ไม่อ่ะ บอกก็จะมาเถอะ
พี่ครับเขาหลงมาเพราะว่าวิญญาณต่างๆหลอกเขา
อืม
แล้วก็ทำให้เขาอะต้องแบบว่าหลงทางมาหลงป่ามาเพราะว่าหนีตั้งแต่กลางคืนแล้วตั้งแต่เมื่อมึงเหนื่อยแล้ว
หาทางกลับไม่เจอ
พี่เขาหนีตั้งแต่กลางคืนแล้วอะยันเช้าเนี่ยผมแย่มาเจอเขาบอกเห็นควันไฟแล้วก็เลยเดินตามมาเรื่อยๆพี่
เขารู้ว่าเราเป็นคนแน่ๆถ้ามีควันไฟเงี้ย แล้วเมื่อกี้มันเราพูดน้ำมันจะโอ้ยอ่ะ
เมื่อกี้เขาแอบดูนะแอบตรงต้นไม้นู้นทุกคนนะแอบตรงต้นไม้แล้วก็หลบๆเรา
เราได้นะ เธอเหยียบโดนกิ่งไม้ปุ๊บตกใจแล้วกูหันไปมองนู่นอยู่หลังต้นไม้ไม่รู้แอบมองนานแค่ไหนแล้วแต่ว่า หันไปเจอพอดีเลยเขากำลังจะหลบเข้าต้นไม้เลยนะเมื่อกี้
โอ้มันโจยังสั่นก็เขาบอกเขาหิวนะแต่เราไม่มีอะไรมากินเลยทุกคนนะ มีแค่น้ำไหมครับ
มันชุดที่เอาที่บ้างไหมเอาให้เอาน้ำมาไปกินเพื่อระหว่างทางเขาหิวน้ำไหม
อืม อืม
ตัวไม่มีอะไรติดมาเลยย่ามเยอะมากขาดเลย
ใหญ่แล้วใหญ่แล้วอายุไทยนั้นไทยใหญ่แล้วผมบอกเดินไปไม่ไกลมากเลยก็ถึงถนนใหญ่แล้ว
นี่ก็ถือว่าปลอดภัยออกมาถึงนี้ก็ถือว่าโอเคแล้วไม่ต้องกลัวเรื่องหลงทางละออกไปข้างนอกนิดเดียวก็จะมีทางนะมึงเจอนะ ภาษาไปปี้ โอ้ภาษาไปปี้ละแจนรีดพวกเตาภาษาเลย
นี่โตโตนี่โตโตเลยอะจงโจ
รถไม่ต้องพลาดละ
เราบอกไปเดินไปตรงๆเลยไม่ต้องเลี้ยว
นั่นแหละโอ้โหสงสารเขามากเสื้อก็โดนหนามเกี่ยว
กับย่ามและข้ามทุกคนดูดิ
นี่นะยกนี่ไว้ให้เขากลับไปติดเนื้อติดตัวนะ ป้องกันตัวเอาประทัดให้เขามา โอ้มิฉี่อะ ไปเช็คไหมเขารู้ดิมีปะ
มีกระเป๋าเนี่ย
เดี๋ยวผมให้เขากลับไปติดตัวคนเพื่อป้องกันตัวเองนะผมก็เป็นห่วงเขาเหมือนกันนะ ผมจะให้ไฟแช็กเข้าไปเราหาซื้อใหม่ได้ไหมมีสำรองอันหนึ่ง
อืม
ผมจะให้แบ่งอันนี้ไปให้เขาทุกคน ประทัด ลูกบอลนี้เพื่อให้เขาไว้ป้องกันตัวระหว่างทางเพื่อเจออะไรไม่ดีหรือว่าป้องกันคนที่ต้องการทำร้ายเขาอย่างเงี้ย
อืม อืม
ช่วยได้แล้วก็อยากให้ไฟแช็กเข้าไปหนึ่งอันนะทุกคนนะเพื่อช่วยกันมนุษย์โลกด้วยกันนะทุกคนโยเมื่อกี้เนี่ย
อืม
เมื่อกี้เซอร์เนอร์ไทยนะแล้วพอ ที่เยอะเรามาเราตั้งมา อันนี้เราแบ่งให้เขาสัก10 เม็ดนะ ให้เขาป้องกันตัว โย โยเบอร์
ใส่ถุงไปเลยใส่ถุงให้เขาเทให้เขาใส่ถุงอ่ะ
โอเคเบอร์
เทใส่ถุงให้เขาเออแล้วก็ถือถุงประทัดไปแล้ว
โอเค เบอร์กูเบอร์แล้ว
เนด้วยอ่ะเนเดอร์เนด้วยเลย
เราต้องช่วยเขาดูบ่
เขาใช้เป็นหรือมั้ง
เขาใช้ไปแล้วมั้งเดี๋ยวดูอยู่อ่ะเรือควายอ่ะ เขาใช้ไปละ อังกฤษอ่ะ เราก็ต้อง save ตัวเองเพราะว่าของเราต้องใช้เหมือนกันนะป้องกันตัวเองแล้วก็ต้องเจอสิ่งไม่ดีต้องใช้เยอะเหมือนกัน เราต้องสั่งซื้อมากว่าได้รอเป็นอาทิตย์นะทุกคนนะ พี่เสือ เราไปบอกเราจะมาถ่ายที่แล้วจะเหนื่อยเลยอ่ะ บอกเขาว่าถ้าพักจะกลับตอนไหนก็แล้วแต่เราก็จะอยู่นี่ก่อนเราสองคนนะ
อืมอืม
ดีให้เจอเขาก่อนแล้วเขาดีใจที่เจอเราทุกคนเขาขอบคุณเรามากเขาบอกเงี้ย
ใช่ เขาบอกใจโล่งอะเจอพวกเราที
ดีภาษาดีทั้งยอมเนี่ยตีโตโตอ่ะเดี๋ยวโตมามันเดี๋ยวภาษาเจ็ดอันนี้หรือเริ่มภาษาเกิดเลย แต่ว่าแล้วไม่แล้วก็ภาษานั้นเดี๋ยวพอจะนั้นนี่ยังคืออีอ่ะนี่ช่องย้อนอะไรอย่างเงี้ยที่มันหมดสิ้นนะ
อาจจะมาออนไลน์เนอะ
บอกว่าถ้าในป่าเงี้ยถ้าเจอใครอะเรียกอย่าไปลงเชื่ออะไรบอกว่าให้เดินหนีไปเลย
อืม
บอกเขาเงี้ยป้องกันตัวเองไว้ก่อน อ่ะ เอาทั้งเหรอ พอเขากลับมาเล็กเขากลับมาเล็ก
เออใช้เยียใช้เยีย เออเออทุกคนเขาบอกเขาเดินทางกลับก่อนเขาบอกขอบคุณมากขอบคุณมาก ก็คิดว่าจะเป็นคนดีนะคนนะผมคิดว่าเป็นไงนะ
เอาละ
<coughs> ได้เยียมันเจอ เออเออสบายดีสบายดี
ทุกคน
ดีโตโต้เลยเอาดีโตโต้เลยนะ ไปแล้ว
ช่วยเหลือกันทุกคนนะเราก็ เอาตรงก็สงสารนะถ้าคนก็สัมผัสได้เขาไม่ใช่คนที่เลวร้ายอะไร
อืม
มีจิตใจที่ บริสุทธิ์ดีไม่มีปัญหานะทุกคนนะ ก็ดีละอย่างน้อยก็ได้รู้ว่า เขาก็เป็นคนหนึ่งที่เดินป่าเหมือนเรา
ไป โอเคทุกคนหลังจากที่ผมกับใหญ่ได้ช่วยเหลือเขาไปทุกคนนะให้เขา เอาน้ำไปขวดหนึ่งมีอาวุธติดตัวไปด้วยแล้วก็บอกทางกลับเขา สาเหตุคือ หนีบางอย่างมาตั้งแต่เมื่อคืนทุกคนนะโดนหลอกจนหลงทางในย่ามมันนี้คือเขาบอกว่าก่อนนะมีของป่าอยู่ ซึ่งเขาจะเอาไปฝากลูกเมียเขาแต่หายหมดเลยทุกคนนะเพราะว่าโดนเกี่ยวกับหนามอะไรเอ่ย
หนี ถุงขาดหมด
จนขาดหมดอาจจะคาดว่าอาจจะโดน ผีหลอกทุกคนนะโอเคทุกคนเดี๋ยว ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์พวกเราด้วยแล้วก็เดี๋ยวผมขออนุญาตปิดคลิปก่อนแล้วก็จะพักผ่อนกันทุกคนนะถ้ามีอะไรผมจะอัปเดตให้ดูเรื่อยๆใช่
ขอให้ลุงแกปลอดภัยแล้วกัน นะให้ลุงแกปลอดภัยกลับเป็นสวัสดิภาพ
สวัสดีครับผม
เพื่อเจอกันตรงไหนสักวันหนึ่งนะแล้วทักทายเขา
ใช่ ไป